สวัสดีครับ ผมเอ็มยืนชนสมบัติเทพครับ วันนี้ผมเป็นลูกค้าของศูนย์การแพทย์ธนบุรีนะครับ มารักษาเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักกับคุณหมอนะครับ มาดูกันว่าเขารักษากันยังไงครับ ไปชมกันครับ โดยส่วนตัวก็เป็นคนมีโรคเยอะนะฮะตั้งแต่เด็กก็จะเป็นเบาหวาน แล้วก็เปลี่ยนไตแล้วก็เป็นความดัน ก็เลยดูรีวิวของทางศูนย์การแพทย์ธนบุรี แล้วก็รู้สึกสนใจแล้วก็เลยเข้ามาทำการรักษาครับ คุณหมอก็จะให้ฉีดยานะครับ แล้วก็มีทานยาสมุนไพรด้วยนะครับ แต่ส่วนหลักเลยคุณหมอก็จะให้ความรู้ด้านโภชนาการการกินของเรานะครับ ว่าควรกินยังไงในแต่ละวัน แล้วก็คุณหมอก็จะมีอาหารเสริมให้เรา อาหารเสริมตัวนี้มีประโยชน์ คุณหมอบอกว่าสามารถทานได้ทั้งวันได้เลยครับ คือตอนนี้ผลการรักษาเป็นที่พอใจมากนะครับ แล้วก็ประทับใจมาก สิ่งแรกที่ได้รับเนี่ยก็คือความดันก็ดีขึ้น แล้วก็ล่าสุดไปตรวจกับโรงพยาบาลมานะครับ ปรากฏว่าเบาหวานสะสมเนี่ยลงเหลือปกตินะครับ แล้วก็ไขมันในเส้นเลือดก็ไม่มี ผมรักษากับคุณหมอมาประมาณได้ 4 เดือน จากตอนแรกน้ำหนัก 105 โลนะครับ มาที่นี่ก็น้ำหนักลดไป 21 โล ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ 84 กิโล ซึ่งไม่เคยทำเองได้เลยครับ เรื่องผลข้างเคียงเนี่ยหายห่วงได้เลย เพราะว่าเอ็มเนี่ยเป็นผู้ป่วยปลูกถ่ายไต ซึ่งจะต้องระมัดระวังเรื่องการกินยามากที่สุด แต่ปรากฏว่าได้ทานยาของคุณหมอไปแล้วเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงใด ๆ เลย เป็นการลดอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปที่ปลอดภัยครับ สนใจก็อยากให้เข้ามา รักษากับคุณหมอนะครับที่ศูนย์การแพทย์ธนบุรีนะครับ เพราะว่าถ้าใครมีน้ำหนักที่เกินเนี่ยมันจะก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมาเหมือนตัวผมนะครับ คือคนเราพอผอมแล้วเนี่ยอวัยวะทุกส่วนของร่างกายมันก็จะไม่ทำงานหนัก ร่างกายเราก็จะอยู่ได้อีกยาวครับ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรผมจะรีวิวเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามทาง IG ของศูนย์การแพทย์ธนบุรีได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย